สวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการฟันดวงกับควีนดาบนะคะคุณกำลังอยู่กับแพรมาดามควีนซอสและนี่คือดวงราศีธนูในเดือนธันวาคมเดือนเกิดของคุณนั่นเองนะคะ ภาพรวมนะคะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แพรมีความรู้สึกว่าคนราศีธนูเนี่ยจะได้รับโอกาสที่สมควรรอมานานนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเอกสารสัญญาที่รอคอยงานโปรเจกต์ที่อนุมัติรวมถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยละกันก็ติดตามได้ที่คลิปนี้คลิปเดียวนะคะคราวนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่แพรมีความรู้สึกว่าการเข้าสังคมจะดูมีประโยชน์กับตัวคุณนะคะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันได้คุยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนไฟ passion ไอเดียทางงานเงินธุรกิจหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยมันมักจะมีเรื่องดีๆให้กับคนราศีธนูเสมอคราวนี้เนี่ยอยากให้รักษาน้ำใจเอาไว้รวมถึงใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เขายังดูโอเคที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้ในระยะยาวก็ผูกมิตรกับเขาไว้ไม่เสียหายนะคะแต่ในนี้ต้องระวังนิดนึง ไม่ต้องไปสนใจเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือใครที่เขาตัดสินเราแค่เพียง first impression หรืออะไรหลายๆอย่างนะคะไม่ต้องเก็บมานอยค่ะแล้วก็โฟกัสสิ่งที่มันควรจะเป็นไปต่อเลยดีกว่าค่ะงานของคุณค่อนข้างจะค่อยๆมีการปรับตัวลงด้วยได้คนใกล้ตัวให้ความช่วยเหลือซึ่งแพรถึงได้มองว่าค่อยไปเจาะกันในทีละเรื่องแล้วกันนะคะ สำหรับในส่วนของการงานนะคะเราจะเริ่มต้นกันกับการที่คนทำงานประจำอยู่ละกันนะคะเอกชนราชการและวิสาหกิจทำงานประจำอยู่นั่นเองนะคะอ่ะทั่วไปเลยคนทำงานประจำมีโอกาสได้ทำหน้าที่ใหม่ๆนะคะอ่ะถ้าไม่นับว่าคุณได้รับการโปรโมทคุณได้รับการเลื่อนขั้นหรือการปรับเปลี่ยนอะไรนะมีโอกาสได้ทำหน้าที่แทนคนอื่นได้ด้วยเช่นอาจจะเป็นแบบคนลาออกแล้วคุณไปทำหน้าที่แทนหรือตัวงานเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่แล้วคุณก็ไปช่วยเหลือก็ได้งานจะเยอะขึ้นกว่าเดิมแต่เงินเท่าเดิมนะยกเว้นบางคนก็ได้เลื่อนโปรโมทได้ต่างๆก็ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะคราวนี้เนี่ยจุดหนึ่งเกณฑ์การเดินทางไกลมีนะคะหรือมีในเรื่องของเกมการเมืองนิดๆหน่อยๆแต่แพ้ให้เป็นว่ามันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น จุดหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ อาจจะมีบริษัทคู่แข่งมาติดต่อทาบทามหรือคนที่คุณเคยสนิทกันเป็นเจ้านายเก่าอีกบริษัทหนึ่งเนี้ยมาจีบไปทำงานก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะเอาเป็นว่าเรื่องการงานเนี่ยมันมีเรื่องดีๆอยู่เกณฑ์การเดินทางไกลมีโอกาสได้ทำอะไรที่หลากหลายมากขึ้นไม่น่าเบื่อแต่เงินเดือนเนี่ยจะมากจะน้อยก็ต้องไปลุ้นเอาตามที่ดีลตามตกลงนะคะอ่ะในส่วนของคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ SME ค้าขาย Entrepreneur นะคะอ่ะ สตาร์ทอัพเลยแพ้ให้เป็นว่ามันมีการที่ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างตลอดทั้งปีนี้มันเป็นบทเรียนและเรื่องราวที่ดีที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย หลายๆอย่างแบบเราก็ fail ก็ผิดพลาดไปเยอะว่ะเดือนนี้เราพักดูก่อนไหมเดือนนี้เราแบบให้ลูกน้องทีมงานเราแบบเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหม มันเป็นจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแต่ว่า จะยังได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวจากคนรู้จักจาก partner หรือคนจาก connection อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่ได้แย่แค่มันอาจจะมีท้อบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ขอแค่อย่าใจร้อนใจเร็วแล้วตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุนอะไรใดๆนะคะเพราะไม่งั้นมันจะแก้ไขยากก็ให้เป็นว่าบทเรียนใดๆที่คุณได้มาในปีนี้จะลองปรับเรียนรู้ปรับใช้ก็ไม่สายนะคะบางคนมีการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีไอทีมากขึ้นเลยทำให้มีการลดการใช้พนักงานน้อยลงนะคะหรือถ้าจะลงเครื่องอะไรใหม่ๆใดๆมาค่ะก็อย่าลืม train ลูกน้องทีมงานด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีการใช้เครื่องผิดเครื่องหลักแสนหลักล้านแล้วพังอีกก็ได้นะคะก็เป็นว่าปรับเท่าที่จะได้นะคะงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศยังปิดดีลกันได้ไม่ลงตัวมีติดต่อเข้ามาหลายอย่างก็ให้เป็นว่าจัดในเรื่องของการเสนอราคาให้ชัดเจนเอาให้คุ้มไปเลยค่ะที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบ่อยนั่นเองนะคะ สำหรับในส่วนของคนที่ ว่างงานตกงานอยู่นะคะในนี้เกณฑ์การที่เริ่มต้นงานใหม่อาจจะงงๆเป็นไปได้ว่าสมมติคุณไปสัมภาษณ์ที่นึงเขาบอกคุณไม่ได้แต่อยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ยกลับมาบอกว่าฮัลโหลว่างเปล่าติดต่อแบบจะรับไปทำงานแล้วนะอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะแต่อันนี้อาจจะเป็นภายใน5เดือนที่คุณสมัครงานไว้ก่อนนั้นมีโอกาสได้กลับไปทำนะคะหรือมีโอกาสได้กลับไปทำบริษัทเก่าที่คุณเคยรู้สึกดีก็ได้ย้ำว่ารู้สึกดีนะคะเช่นมันเป็นในเรื่องของการที่สมมติแบบ คุณเคยกลับไปทำงานที่เก่าในตอนวัยเรียนที่คุณเพิ่งจบใน First Jobber มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณออกจากที่นั่นแค่อยากมาหาประสบการณ์ตอนนี้เขากลับมาชวนไปทำงานก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มงานแบบงงๆอย่างที่2ถ้าคุณกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่างประเทศเลยดีไหมไม่ว่าจะไปเรียนหรือไปทำงานลุยเลยค่ะไปแล้วมันดีนะคะอย่างที่3มีอีกกรณีหนึ่งคุณถ้าใครมีกิจการที่บ้านนะคะ มีโอกาสจะได้เอากลับมา rebrand renovate อะไรต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาสานต่อได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานกงสีหรือว่าเป็นค้าขายในเรื่องของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอากลับมาทำได้หมดเลยตรงนี้ต้องบอกว่าพอเวลาคนคิดถึงเรื่องการลงทุนน่ะจะคิดถึงเรื่องเงินก่อนใช่ค่ะแต่บางอย่างเราสามารถที่จะทำโดยไม่ต้องใช้เงินก็ได้อาจจะเป็น pre-order หรือว่าใช้ทรัพยากรที่มีเนี่ยหมุนเวียนไปก่อนแล้วค่อยบริหารเรื่องการจัดการการเงินได้อย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งเครียดไปพอเห็นคำว่าลงทุนนะคะ สำหรับส่วนของการเงินของคนราศีธนูนะคะ การเงินของคนราศีธนูเนี่ยจริงๆคุณเหมือนจะอยากเก็บไว้ใช้กับแผนเป้าหมายของคุณ เช่น คุณอาจจะอยากได้บ้านได้แล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อในปีนี้คุณอาจจะดูแบบเป็นกลางปีหรือปลายปีก็ได้นะคะ ต่อมาแพรให้เป็นว่ามีเกณฑ์การเดินทางไกล และเอาเงินหมดกับการเสริมศัลยกรรมเสริมความงาม รักษาสุขภาพได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแพรคิดว่าคุณควรจะเก็บเงินตั้งแต่ต้นเดือน หรือถ้ามันมีโบนัสก็เจียดออกไปสัก 5,000 10,000 ไปก่อนเลยจะดีกว่านะคะ เมื่อเจียดเงินหรืออะไรเสร็จแล้วเนี่ยแพรให้เป็นว่ามันน่าจะค่อยๆเห็นเงินหรือกำลังใจที่คุณได้เก็บเงินก้อนจะดีกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่มีติ้งปาร์ตี้คิวคุณอาจจะแน่นนะคะ ก็ให้เป็นว่าหมดเงินไปกับงานสังคมนั่นเองค่ะ แต่ยกเว้นถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเที่ยวมากพอแล้ว แล้วคุณแบบเป็นห่วงที่บ้านอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธได้ก็ทำไปเถอะนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมีเกณฑ์หมดไปกับการซ่อมรถออกรถได้ด้วย รวมถึงใครจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยอสังหาสามารถทำได้ รวมถึงแม้กระทั่งการซื้อขายรถที่ดินอสังหาถือว่าเริ่มต้นได้ดีค่ะ สำหรับส่วนของสุขภาพนะคะของคนเกิดราศีธนู 1. ใครที่จะดูเรื่องการปวดหลังปวดอะไรต่างๆ แล้วดูจะไปจัดกระดูกจะไปทำอะไรที่มันดีๆไปเลยดีกว่านะคะ อย่าแก้ไขที่ปลายเหตุในนี้มีเกณฑ์ฝังเข็มไปจัดกระดูกนะคะ จะ work กว่า รวมถึงใครที่กำลังจะดูทำฟันทำช่วงกรามก็สามารถจัดฟันทำตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญระวังเกี่ยวกับหลัง การที่ปวดหลังมากๆ พฤติกรรมการนั่งการเดินการสะพายนะคะแล้วก็ในนี้เนี่ยระวังอวัยวะที่มันเชื่อมกันอย่างเช่นหูตาจมูกปากนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ ถ้าช่วงครึ่งเดือนหลังระวังการสะดุดล้ม รองเท้าไม่ดี การที่คุณซุ่มซ่ามหรือคุณเตะอะไรแล้วมันลื่นล้มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และมีผลต่อข้อเข่าลงทุนกับการเดินหรือรองเท้าหน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็พยายามอย่าเล่นโซเชียลเวลาเดินไปไหนทำอะไร เพราะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้ คุณตกท่อนี่ก็ช่วยไม่ได้นะคะเอาจริงๆนะ แล้วก็ใครที่จะดูมีน้องมีตั้งครรภ์นะคะ เดือนนี้สามารถทำได้ แต่ก็ถ้าให้ชัวร์ๆเนี่ยจะไปปรึกษาทางการแพทย์ดูในเรื่องของผนังมดลูก ฮอร์โมนเพศชาย สเปิร์มอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่จะได้เตรียมความพร้อมได้ดีกว่าค่ะ แล้วก็สำหรับคนราศีธนูค่ะ ใครมีหัวใจสีแดงนะคะ ขอให้สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วหน่อยนะคะ สำหรับคนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ คนราศีธนูเนี่ยแพรให้เป็นว่าจะเป็นอะไรที่ คุยกันเรื่องอนาคตระยะยาวได้ คุยเรื่องการแต่งงานได้ หรือว่าแผนการมั่นหมายแผนการลงทุนสามารถทำได้หมดเลยนะคะแผนการลงทุนแพรขอแค่อย่างเดียวทำอะไรอะค่ะแบ่งหน้าที่กันให้ชัดนะคะสมมุติคุณหัดดูการตลาดคุณก็ต้องอาจจะมีการเรียนรู้ทางด้านการเงินแต่ก็ต้องให้ตัวคุณเนี่ยทำหน้าที่ที่คุณถนัดนะคะเพราะว่าอย่างน้อยจะได้ไม่ต้องมาสาดอารมณ์ใส่กันหรือมาทะเลาะกันว่าทำไมต้องมาอึดอัดในความสัมพันธ์กับการลงทุนตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้เป็นว่าในเดือนนี้เนี่ย เกณฑ์การลงทุนทำอะไรร่วมกันถือว่าดีแต่ก็เตือนไปอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะมีเกณฑ์การรวมญาติการพบปะสังสรรค์กับครอบครัวหรือสังคมนะคะซึ่ง happy ดีอะไรดีไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงแต่ว่าใครที่มีรักทางไกลก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาเจอกันหรือในเรื่องของตัวงานไม่ว่าคุณหรือแฟนเนี่ยอาจจะมีคู่บางคู่ที่แบบว่ามีการห่างไกลก็เรื่องนี้เนี่ยกำลังใจสำคัญนะคะจุดหนึ่งต้องเตือนกันตรงๆในเรื่องของรักซ้อนมือที่3นะแต่คราวนี้มันจะเป็นในกรณีที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นคุณเอ็นดูหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเป็นจุดที่จะทำยังไงกับ เพื่อนร่วมงานคนนี้ดีเลยที่เขาดูมีใจให้จากการที่คุณแบบใส่ใจเขาเกินไปหรือว่าแบบคุณไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยคุณคิดกับเขาแค่พี่น้องแล้วมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เกินเลยอย่างเงี้ยก็ระวังตรงนี้ไว้ด้วยก็ดีนะคะกับต่อมา สำหรับในส่วนของสุขภาพคนรักระวังเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะรวมถึงคนในครอบครัวนะก็ดูใจกันไปนะจ๊ะอะไรที่ลงทุนกับสุขภาพได้การที่จัดบ้านการที่สร้างให้บ้านมันมีความหอมหรือว่ากลิ่นอโรมาอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะ work ทำให้สบายใจและจิตใจดีต่อกันด้วยนะคะอ่ะสำหรับคนโสดนะคะราศีธนูแพ้คอหัวใจสีเขียวนะคะอ่ะความเขียวมาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะว่าใครที่เกิดราศีธนูเนี่ย เป็นคนรู้จักคุณคนใกล้ตัวคุณอ่ะส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูกันได้เพื่อที่จะได้เป็นการอัปเดตมาแลกเปลี่ยนในมุมมองของดวงและ guideline ชีวิตกันนะคะอ่ะสำหรับในส่วนของคนโสดนะคะเกณฑ์ในเริ่มต้นความสัมพันธ์มีแต่มันเป็นการได้ทำความรู้จักกันได้เรียนรู้นะคะนี่เจอจากงานสังคมเพื่อนของเพื่อนแนะนำกันมาอาจจะเห็นว่าคุณโสดนานแล้วก็ได้แล้วก็แบบเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราแนะนำเพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยนัดไปกินข้าวนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ ถ้าเป็นออนไลน์อ่ะแพรรู้สึกว่ามันดูเป็นโอกาสฉาบฉวยนะเหมือนเจอกันแค่สั้นๆแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเน้นเป็นการเจอในชีวิตจริงเช่น กิจกรรมการเดินทางหรือเพื่อนของคุณแนะนำมาให้ในนี้ได้หมดเลยทั้งคนไทยหรือคนต่างประเทศนะคะแล้วก็แพรให้เป็นว่ามันมีใครเข้ามาหลายๆคนด้วยแบบนี้ดีกว่าซึ่งก็ให้เป็นว่าเป็นช่วงฮอตของคนราศีธนูเลยก็ว่าได้ในเดือนธันวาคมนี้นะคะส่วนคนมีคนคุยเนี่ยแพรแนะนำว่า จะเอายังไงก็คุยกันให้ชัดเจนนะคะ ไปต่อไหมหรือคุณรู้สึกว่าถ้าปรับอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วมันพร้อมจะไปกันจริงๆหรือเปล่านะคะเปิดใจคุยกันตรงๆไปก่อนจะดีกว่าค่ะจะได้ไม่เป็นปัญหาภายหลังคุณชอบไม่ชอบอะไรรักไม่รักอะไรแบบไหนบอกกันตรงๆค่ะอย่างน้อยจะได้ไม่ต้องมารู้สึกว่าอ้าวไม่ตรงปกนี่หรือสิ่งที่คุยกันมันไม่ใช่แบบนี้นี่นะคะคุยกันตั้งแต่แรกไปเลยดีกว่าเอาเป็นว่าคนโสดเนี่ยมีเฮทั้งคนโสดและคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงค่ะไปโฟกัสงานเงินแล้วจะดีกว่านะคะเอาอีกนิดนึง คนโสดนะคะระวังไปตกความสัมพันธ์รักซ้อนเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเป็นออนไลน์ยิ่งถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยเขามาแค่หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นต้นไปแต่ไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณเลยคุยแล้วมีความไม่ชัดเจนเนี่ยระวังแบบนี้ว่าจะเกิดรักซ้อนขึ้นนะคะก็ให้เป็นว่าถึงแม้ทุกๆเรื่องจะดีเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติละกันค่ะและนี่ก็คือภาพรวมดวงรายเดือนของคนราศีธนูในเดือนธันวาคมค่ะถ้าชอบถ้าใช่ยังไงนะคะก็เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้แพรและก็ทีมงานด้วยนะคะทีมไหนอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะไว้เจอกันในเดือนหน้านะคะสวัสดีปีใหม่บ๊ายบาย